จะรอดไหม
จับคอมันเลยเหรอ
มีคนทักบอกแม่
น้องเตี้ยของเรา มีแผลไหมมีแผลไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ อ๋อ นี่น้องเตี้ยไม่มีไอ้ยตรงนั้นนิดนึงป่ะ ที่เลือดมันออกที่ว่าตอนแรกที่เรายกมา
ออกปาก
อ๋อ ออกตรงปาก ยังอักเสบอยู่ อ๋อ
แต่ตามันไม่เท่ากัน
เออ ตาไม่เท่ากัน <laughs> ไอ้ไปแล้วนู่นนู่นนู่นยังไงลาเข็ดเลยเนี่ย <laughs> ดีแล้ว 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 อย่าออกมา ไอ้เจ้าเตี้ย เจ้าเตี้ย กลัวด้วย ออกมา เออ เข็ดกินระเบิดระเบ้อเลยเหรอ เออ เป็นไง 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 นี่นี่นี่รอดแล้วครับคำตอบนะครับ น้องรอดนะครับ นี่ร่าเริงเหมือนเดิม เครียดเครียดตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้านเลยกลัว <laughs> เออ โอเคครับผม เตี้ยอย่านะ ทีหลังอย่านะ เข็ดไหมเตี้ยเข็ดไหมกลัวไหมเข็ดไหมครับ เตี้ยเตี้ยเข็ดไหมครับ ทีหลังอย่านะ เตี้ยนะ เตี้ยนะ ไม่ได้นะ งูมันสวบเอานะเตี้ย <laughs> เออออกนอกบ้านไม่ได้นะ อยู่ในบ้านอย่างเดียวนะ